องค์ประกอบที่สำคัญที่จะทำให้ความฝันของคุณนั้นเป็นจริงขึ้นมานะคะ ก็คือการที่คุณกล้าที่จะฝันใหญ่ กล้าที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความฝัน กล้าที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความปรารถนาของคุณลงไป ไม่ว่าคุณฝันอะไร คุณอยากได้อะไร อยากมีหน้าตาชีวิตแบบไหน หว่านมันลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าสิ่งนั้นมันจะใหญ่เกินไป มันจะคู่ควรกับฉันหรือเปล่านะคะ สิ่งไหนที่คุณต้องการ และคุณมีความรู้สึก มีความสุขทุกครั้งที่คิดถึงมัน หมายความว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ใช่สำหรับคุณค่ะ หว่านมันลงไปเยอะๆเลยนะคะ เพราะทุกความฝัน ทุกความปรารถนา ทุกเป้าหมายของคุณนั้นมันเป็นจริงอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้รู้หรือเปล่านะคะว่าจิตของคุณเปรียบเสมือนดินค่ะ และความคิดของคุณนั้นเปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่คุณหว่านมันลงไปนะคะ และอารมณ์ความรู้สึกของคุณมันเป็นเหมือนน้ำ แสงแดด สายลม สายฝนที่จะทำให้เมล็ดพันธุ์ของเราเติบโตนะคะ ทุกความฝัน ทุกเป้าหมาย ทุกความปรารถนานั้น มันเป็นจริงอย่างแน่นอน ขอแค่ในวันนี้นะคะ คุณกล้าที่จะหว่านความฝันของคุณลงไป และใช้อารมณ์ความรู้สึกร่วมนะคะ ในการที่คุณหว่านนั้นด้วยความสุข มีความสนุกนะคะ ระหว่างที่เราหว่านมันลงไป เหมือนว่ารอระยะเวลาการเติบโตนะคะ เพราะถ้าหากวันนี้เมล็ดพันธุ์ของเราได้รับอารมณ์ความรู้สึกที่ดี มีความสุข มีความสนุก มันก็สามารถเติบโตงอกเงยได้อย่างรวดเร็ว แต่วันนี้ความฝันของคุณหรือว่าเป้าหมายของคุณนั้นยังไม่เติบโตเต็มที่นะคะ อาจเป็นเพราะว่าณวินาทีนี้นะคะ อารมณ์ความรู้สึกของคุณอาจจะมีความกังวล มีความสงสัยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ทุกความปรารถนามันเติบโตแน่นอนค่ะ ขอเพียงแค่คุณกล้าที่จะฝันมัน กล้าที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้ขอเพียงแค่คุณหว่านความปรารถนาของคุณให้เยอะที่สุดเท่าที่คุณอยากได้อยากมีนะคะ และความฝันของคุณสามารถเติบโตด้วยอารมณ์ความรู้สึกแห่งความสุขของคุณค่ะ องค์ประกอบที่สำคัญที่สุดนี้อย่าลืมเอาไปใช้นะคะ แล้วทุกความฝันทุกความปรารถนาของคุณก็จะเติบโตงอกเงยงอกงามค่ะ